ทุกคนนะครับ ผมด่างนะครับผม ในวันนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในลำห้วยแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับไปดูผลไม้ป่าในลำห้วยแบบนี้นะครับผมเพราะว่าลำห้วยแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีผลไม้ป่าที่ขึ้นเฉพาะแหล่งนะครับผม ลำห้วยแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาดูดีๆนะครับ ผลไม้ป่าในลำห้วยแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ขึ้นตามภูเขาหรือว่าตามป่าที่แบบว่า ไม่ใช่ลำห้วยแบบนี้นะครับผมก็ได้มากับพี่ชายเนาะให้พี่ชายถือกล้องให้เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับว่าเราอยากเจอผลไม้ป่าอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามผมมาเลยครับผม ข้างหน้าของเรานะครับแล้วก็ได้เจอกับ ต้นชมพู่ป่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับว่ามันมีลูกให้เราเห็นหรือเปล่า โอ้ต้นนี้มีผลให้เราดูนะครับผม นี่ ต้นนี้คือเขาเรียกว่าชมพู่ ดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวเก็บไม้ดูเลย อันนี้นะครับผม เขาเรียกว่าชมพู่น้ำนะครับผมมันไม่ใช่ชมพู่ป่าเพราะว่าชมพู่น้ำกับชมพู่ป่าเนี่ยมันมีลักษณะที่แบบว่าใกล้เคียงกันนะครับผมแต่ว่า ชมพู่ น้ำเนี่ยตรงผลของมันเนี่ยแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นสีม่วงอมชมพูนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นชมพู่ป่าเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวทั้งลูกเลยนะครับผม ที่จริงเนี่ยพวกชมพู่แบบนี้เราก็สามารถกินได้นะครับผมแต่ว่ารสชาติของมันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีหรือว่ามันจะไม่ค่อยหวานหรือว่า เนื้อของมันอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมกินให้ดู ผมว่ารสชาติมันไม่ดีเลย ไอ้พวกชมพู่แบบนี้เนี่ย มันมีลักษณะเหมือนกับชมพู่บ้านเลยคือข้างในมันจะมีเม็ดแบบนี้นะครับผม แบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าชมพู่ ป่าเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ3เม็ดนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นชมพู่ น้ำเนี่ยข้างในก็จะมีแค่2เม็ดแบบนี้นะครับผม ไม่แน่เราอาจจะเดินขึ้นไปแล้วเราอาจจะเจอกับพวกชมพู่ ป่าด้วยนะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปในลำห้วยนะครับว่าเราจะเจออะไรอีกนะครับผมแต่ว่าค่อนข้างดีเลยเราเจอแบบนี้นะครับผม ผมก็จะว่าแบบนี้เลย ลืมบอกไปไอ้พวกชมพู่แบบนี้เนี่ยมันก็ เป็นผลไม้หรือเป็นอาหารของพวกสัตว์ป่าอย่างเช่นกระรอกนะครับผม แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เนี่ยกระรอกกินหรือเปล่านะเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับผม ข้างหน้าของผมนะครับผมก็ได้เจอกับพวก ต้นเตาหรือว่าลูกจากนะครับผม มันก็ ออกผลในปีนี้นะครับผมแต่ว่ามันยังไม่แก่ นี่นะครับผมก็เป็นลูก ต้นลูกเตานะผมที่ผมบอกว่าปีนี้เนี่ยมันออกผลนะครับผมแต่ว่าปีนี้เนี่ยผลยังไม่แก่ต้องรอให้ปีหน้านะครับผมมันถึงจะแก่ ในลำห้วยแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรา มาเที่ยวป่าแบบนี้เนี่ย บางทีเนาะถ้าเรามาแบบเงียบๆเนี่ยเราอาจจะเจอพวก สัตว์ป่าบางอย่างนะครับผมเช่นพวกเลี้ยงผาหรือว่าเก้งด้วยนะครับผมแต่ว่า วันนี้ผมมาเนี่ยผมคิดว่าผมอาจจะไม่เจอเพราะว่าฝนมันตกเนาะ โอ้ข้างหน้าของผมนะผมก็จะเป็นพวกต้น น้อยหน่าป่านะครับผม น้อยหน่าป่าแบบ น้อยหน่าป่าเนี่ยมันจะเป็นต้นแบบนี้นะครับผมมันจะไม่เหมือนน้อยหน่าบ้านเลยแต่ว่า ผลของมันเนี่ยเหมือนน้อยหน่าบ้านเลยเดี๋ยวไปดูนะครับว่า มันยังมีผลให้เราเห็นหรือเปล่า แต่อาจจะมีนะครับผม เพราะว่า มันน่าจะยัง ออกผลได้ไม่นานนี้เอง โอ้ ตรงนี้นะครับเราก็ได้เจอกับน้อยหน่านะครับผมนี่ แบบนี้เลยนะครับผมน้อยหน่าป่า ผลของมันเนี่ยจะเป็นน้อยหน่าผลของมันเนี่ยเหมือนน้อยหน่าบ้านเลยแต่ว่า พวกน้อยหน่าป่าแบบนี้เนี่ย ผมว่ามันกินไม่ได้นะ แบบนี้นะครับผมมันจะเหมือนน้อยหน่าบ้านเลยแต่ว่ามันแข็งมากแล้วก็ มันไม่มีสัตว์อื่นกินเลยนะผมนอกจากพวกกระรอกที่ฟันแข็งๆนะครับผม แบบนี้เลยคือน้อยหน่าป่านะครับผมต้นเขาเป็นต้นก็แบบนี้นะครับผมต้นใหญ่ๆใบกว้างๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อเนาะว่าจะเจออะไรอีกผลไม้ป่านะครับผม ในป่าแบบนี้นะครับ เราก็จะเจอพวกต้นลูกเตาแบบนี้เนี่ยเยอะมากเพราะว่าไอ้พวกลูกเตาแบบนี้มันชอบขึ้นตามพวก ลำห้วยแบบนี้นะครับผม แล้วก็หน่อไม้ที่อยู่ในลำห้วยแบบนี้เนี่ยมันมีขนาดใหญ่มากบางทีเนี่ยแบบ หน่อนึงประมาณ15 กิโลนะครับผมที่เท่าที่ผมเนี่ยเคยเห็นมานะครับผม ข้างหน้าผมก็จะเป็นหน่อไม้นะครับผมมันมีหลายหน่อมากเลยแล้วก็ใหญ่มากด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหน โอ้ หน่อนี้มันใหญ่มากเลยนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลย มาดูใกล้ครับมาดูใกล้ โอ้ ดูครับดู หน่อไม้ในป่าแบบนี้เนี่ยไม่มีใครมารบกวนหรือไม่ได้มีใครมาห่างเนาะหน่อของมันนี่ใหญ่มากดูครับดู มันมี3หน่อเนาะ1 2 3โอ้แล้วก็หน่อนี้ ถ้าเทียบนะ ดีไม่ดีเนี่ยใหญ่กว่าผมอีกดูครับดูโอ้ หน่อนี้ใหญ่มาก ไอ้พวกหน่อไม้แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่บ้านนะผมคงจะหักไปขายแล้วแหละแต่ว่า ผมมาไกลเกินไปนะผมไม่สามารถแบกมันกลับบ้านได้เนาะเดี๋ยวไปต่อนะว่าเราเจอผลไม้ป่าอะไรกันอีกนะครับผม โอ้โห ผมเจอผลไม้ป่าอีกหนึ่งลูกนะผมตกลงมา ผลไม้ป่าไอ้ลูกนี้เนี่ยมันเป็นลูกผลไม้ของพวกเถาวัลย์นะครับผม ถ้าเกิดเป็นชื่อสามัญเนี่ยผมไม่รู้แต่ถ้าเกิดเป็นพวกชื่อแบบว่าท้องถิ่นเนี่ย บ้านผมขอเรียกว่า เสือกลังเกาแปลตามตัวคือว่า ผลไม้คางคกนะผมเพราะว่าผิวของมันเนี่ย ลักษณะเหมือนคางคกนะครับผม แต่ว่าไอ้พวกผลแบบนี้ถ้ามันสุกนะมันจะกลายเป็นสีแดงแล้วก็มันมีความหวานมากเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่สุกเนาะ ต้นของมันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นแบบนี้เลย เป็นถอนแบบนี้นะครับผม ซึ่งมันเนี่ยเลื้อยตามต้นไม้ขึ้นไปเนี่ยสูงมากเลย บางทีเนี่ยมันอาจจะสูงกว่ายอดต้นไม้อีกนะครับผมเพราะว่า มันต้องอาศัยพวกต้นไม้เนี่ยในการเติบโตนะครับผมแล้วก็ เลื้อยขึ้นไปบนต้นไม้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปต่อเลยเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมมาแล้ว ฟ้าไม่ค่อยเต็มใจนะครับผมเหมือนฝนจะตกเลย เดี๋ยวไปต่อเลยครับผม ในป่าแบบนี้นะครับทุกคน ต้นไม้เนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่มากเลยบางต้นเนี่ยมันอาจจะมีขนาดแบบใหญ่เท่า รถกระบะเลยก็ได้นะครับผม ตรงหน้าผมก็จะเป็นพวกต้นไม้เนาะต้นนึง มันใหญ่มากแต่ว่า ไม้แบบนี้ ชื่อของมันผมไม่รู้เนาะ ไอ้พวกไม้ที่ขึ้นในลำห้วยแบบนี้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพวกไม้ที่ มีเนื้อแข็ง แล้วก็มันแข็งแรงเพราะว่า เวลาน้ำป่าไหลหลากมาเนี่ยมันจะได้แข็งแรงเนาะมันจะได้ไม่โดนน้ำพัดมานะครับผม แต่วันนี้ผมมาแล้วผมรู้สึกว่าผมโชคไม่ค่อยดีเลย หรือฝนตกเลยนะครับผม ผมก็จะเดินขึ้นไปสักหน่อยนึงนะว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นที่โล่งนะครับผมตรงนี้ก็ที่โล่งเลย แต่ว่าผมมาตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า ฟ้าไม่เต็มใจเลยฝนตกแล้ว ข้างหน้าของผมก็จะเป็นพวกต้นนะครับผมต้นบอน ถ่ายมาแล้วครับผมนี่ อันนี้คือต้นบอนนะครับผม ไอ้พวกต้นแบบนี้เนี่ย เรามักจะเจอตามพวกลำห้วยแบบนี้นะครับผมซึ่งมันก็มีค่อนข้างเยอะนะครับเท่ากับว่า เราเข้ามาในป่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าฝนตกเนาะแล้วก็สามารถเอาพวกใบเนี่ยทำเป็นร่มได้เลย แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยมีความ แข็งแรงเท่าไหร่นะครับผมถ้าฝนตกหนักก็อาจจะมีการรั่วบ้างแต่ว่า มันก็ใช้งานได้นะครับผม โอ้ โห อันนี้นะครับทุกคน อันนี้คือชมพู่ ป่านะครับผม อันเมื่อกี้เราเจอคือเป็นชมพู่น้ำนะครับผม นี่คือชมพู่ป่า เป็นแบบนี้นะครับผม ผลของชมพู่ ป่าเนี่ย ผิวมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลย ส่วนต้นของมันก็จะเป็นต้นนี้นะครับผม ใหญ่แบบนี้เลย ใหญ่มากต้นนี้นะครับผม อันนี้เนี่ยผมว่าน่าโดนกระรอกกินแหละ ผลนี้นะ ไอ้พวกชมพู่ป่า เฮ้ย ใช่ดิ อันนี้คือชมพู่ป่านะผม ไม่ใช่ชมพู่น้ำ ไอ้พวกชมพู่ป่าแบบนี้เนี่ย รสชาติมันอาจจะดีกว่าชมพู่น้ำก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมกินดูว่ากินได้ไหม อื้อหือ รสชาติของมันเปรี้ยวกว่าชมพู่ น้ำนะครับผม ใบของไอ้พวกชมพู่ แบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับชมพู่บ้านนะครับผม ใบก็แบบนี้เลย แต่ว่า มันอาจจะหนาไม่เท่าเนาะ แต่ว่ามันยาวกว่า แบบนี้เลย ไอ้พวกต้น ส่วนต้นของชมพู่ป่าหรือชมพู่น้ำเนี่ย ลักษณะก็ใกล้เคียงกับชมพู่บ้านนะครับผม แล้วไปต่อแล้ว ผมว่าเราเจออะไรอีก โว้ ผมว่าน่าจะเป็นผึ้งมั้งครับ ดูใกล้ๆหน่อย โว้ มันไม่ใช่ผึ้งนะครับผม มันเป็นตัวมิ้นนะครับผม มิ้นตัวใหญ่เลย แบบนี้น่ากลัวมากเลยนะผม เราจะไม่ยุ่งเลย อันตรายนะ ถ้าเราไปยุ่งกับมันนะ เพราะมันต่อยเนี่ย ถ้าคนที่แพ้เนาะ บางคนเนี่ยอาจถึงมีไข้ขึ้นเลยก็ได้นะครับผม ผมจะไม่ยุ่ง ผมจะไปเลย อันตรายนะแบบนี้ อย่าไปยุ่งเลย โอ๊ย โอ๊ย ลื่น ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้เนาะ ข้างหน้าก็จะเป็นน้ำตกไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เนาะตรงนี้ก็จะเป็นพวก ก้อนหินที่พวก มอสขึ้นเต็มเลยแล้วก็สวยมากเลยนะผม ไอ้ที่ผมถืออยู่นี่คือเป็น ผลไม้ป่า อีกอย่างนึงนะครับผมเขาเรียกว่า มะกอกน้ำป่านะครับผม ผลของมันก็อาจจะเหมือนมะกอกบ้านเลยแต่ว่า เนื้อของมันจะออกเป็น วุ้นๆนะครับผม มันจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ ส่วนต้นมะกอกก็คือตรงหน้าผมนี่เลย เยอะมากเลยนะครับผม ในคลิปนี้เนี่ยผมกะว่าผมจะเดินไปให้สุด ข้างบนนู้นเลยนะครับผมแต่ว่า ผมมาตรงนี้เนี่ย ฟ้ามันไม่ค่อยเต็มใจผมเลย ฝนตกด้วยเนาะแล้วก็ ก้อนหินก็ลื่นด้วยแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าอีกสักพักเนี่ยฝนตกหนักหรือเปล่าผมกลัวน้ำป่าไหลหลากนะครับผม ในคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่า ผมอาจจะพามาดูผลไม้ป่าเท่านี้เลย ใจจริงผมอยากพาไปอีกสักหน่อยนึงนะครับผมแต่ว่า คงไปไม่ได้แล้วเพราะว่า ฝนตกแล้ว โอเคผมในคลิปนี้ก็ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูจนจบนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ผมกลับบ้านแล้วมั้งฝนตกแล้ว